ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องถ้าพี่ได้เห็นหน้าน้องพี่ก็ชื่นใจชื่นใจสวัสดีจ้าสองสามสี่บารมีบอนมีบอลสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบนะครับผมสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยๆสุดๆน้องก้อยรับสายนะครับผมมาพี่บอนกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆแจ่มๆจึงๆจะเริ่มมาที่ต้นนี้กันเลยทองสยามครับพี่นี่เลยหน้าสวยสวยครับพี่นี่เลยหน้าแดงเหลืองทองช่ำๆนี่ใบใหม่เพิ่งกลางครับพี่อย่างแจ่ม ทองสยามหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ตัวนี้ ห้าจุดห้า ร้อยห้าสิบ ทองสยามนะครับผมและด้านนี้ชมพูเพชรจอมทองนี่เลยหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบร้อยเดียวจ้ะนี่เลยเพชรจอมทองครับพี่หนึ่งร้อยครับผมและใบกลมเม็ดแดงสวยฉ่ำมากครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าวิมานรักครับพี่วิมานรักเนาะใบกลมๆนี่เลยเม็ดแดงๆตัดพื้นเขียวขอบใบแดงอีกทีหนึ่งสวยมากหลอดใหม่มาแล้วสองร้อยครับผมต้นนี้วิมานรักสายใบกลมครับพี่สวยๆห้ามพลาดจ้ะ และต้นนี้ป้ายแจ่มๆเลยครับพี่เท้าหิรันพระนาศูนย์ครับพี่นี่เลยต้นนี้หน้าว้าวจัดหนึ่งร้อยจ้าเท้าหิรันพระนาศูนย์และรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยซ้ายมือนี่ครับพี่รักเอ้ยรักเลยรักเลยก็แล้วกันครับพี่ด่างสวยๆครับพี่นี่เลยรักเอ่ยแจ่มแจ่มด่างแจ่มแจ่มเช่นกันหนึ่งร้อยครับผมร้อยเดียวรักเอ่ยครับพี่รักเอ่ยสวยๆเลยจ้าอ่ะไปกันที่ด้าน โน้นครับพี่ด้านโน้นด้านโน้นอ่ะ ด้านนี้ด้านไหนต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่ลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟหน้าสวยๆครับพี่นี่เลย หน้าแจ่มแจ่มลิ้นมังกรไฟเขียวตัดแดงครับพี่หลอดใหม่สวยมากหนึ่งร้อยจ้ะต้นนี้นะร้อยเดียวลิ้นมังกรไฟครับพี่ส่วนต้นนี้เศรษฐีเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีครับพี่ต้นนี้ เศรษฐีเรือทองครับพี่เศรษฐีเรือทองนี่เลยด่างสวยๆโบ๊ะบะบะโบครับพี่แจมแจมนี่ด้านข้างหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เศรษฐีเรือทองหนึ่งร้อยจ้าใบฟูฟูดกดกเลยครับพี่ร้อยเดียวเศรษฐีเรือทองและมณี มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าหวานนี่เลยหน้าด่างชมพูตัดพื้นเขียวหวานหวานอันนี้เป็นหน้าแพรงนะพี่นี่พี่ดูใบใหม่ป๊าดชมพูทั้งใบครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าหวานหวานเนาะหน้าหวานหวานและ อ่าดาลิกาเหรอตัวนี้นะเดี๋ยวผมไม่ดูครับพี่ อ่ะ ดาลิกาหน้าสวยครับพี่ชมพูหวานฉ่ำเช่นกันครับพี่ดาลิกาหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวดาลิกาครับพี่หน้าด่างชมพูหวานหวานและมหาชัยเอาจัดไปครับพี่ฟอร์มใหญ่มองไม่เห็นกระถางแล้ว ห้าจุดห้า ใหญ่ล้นจัดด้านข้างจากมหาชัยหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็มีมหาชัยหนึ่งร้อยใหญ่ๆเช่นกันครับพี่ต้นที่สองครับพี่นี่เลยหน้าแดงตัดเขียวที่จริงใจนะพี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วมหาชัยมันจะมี หน้าหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าแดงตัดแดงนะพี่เนาะแต่อันนี้ของผมเป็นเขียวตัดแดงนะพี่สวยแจ่มแน่นอนจ้ะหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่เลือกได้เลยครับผมเลือกได้เลยเนาะ อ่ะหน้านี้เจอมณีสวยๆอีกหนึ่งต้นแล้วครับพี่มณีล้อมเพชรอ่ะหน้าหวานเช่นกันครับพี่เนาะหนึ่งร้อยต้นที่สองครับผมมณีล้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลครับผมหน้าเขียวด่างชมพูครับพี่ชมพูยันก้านนะชมพูยันก้านนะหนึ่งร้อย ต้นที่ สองครับพี่มณีล้อมเพชรและต้นนี้ชมพูพานครองเมืองจะอันนี้มีสองต้นคู่ สองต้นคู่ในกระถางครับพี่นี่เลยชมพู ตัดเขียวสวยๆหนึ่งร้อยเช่นกันจ้ะชมพูพานครองเมืองจ้า ชายชนครับพี่ป้ายแดงแจ่มๆไซส์ฟอร์มประมาณนี้คือล้น ห้าจุดห้า แล้วแหละเนาะนี่เลยล้น ห้าจุดห้า ครับพี่กระถางละหนึ่งร้อยครับพี่สวยๆวางอยู่ด้วยกันนี้เดี๋ยวผมคัดไซส์ประมาณนี้ให้เลยเนาะนี่เลยครับพี่เอาต้นใหญ่ๆไปเลยต้นละหนึ่งร้อยครับพี่สำหรับชายชนนี่ครับพี่แดงแป๊ดแดงแป๊ดสวยๆนี่ครับพี่ชายชนชายชนทางนั้นครับผมอ่ากระถางละ หนึ่งร้อยนะพี่เนาะคัดหน้าแดงๆโอ้โหใบนี้สวยมากครับพี่ใบนี้สวยมากคัดให้ฟอร์มฟูๆล้นกระถาง ห้าจุดห้า ชายชนครับพี่ไม้สวยแร่อมตะนี้จะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังสวยนะพี่ชายชนร้อยเดียวจ้า เท้ารำไพครับพี่ต้นนี้หน้าสวยๆเลยอันนี้คือมีสองต้นคู่นะพี่ลงไว้สองต้นสองต้นในกระถางครับพี่สำหรับเท้ารำไพนี่เลยทำฟอร์มกอเนาะฟอร์มกอสองต้นคู่สวยๆหนึ่งร้อยครับพี่เท้าลำไพได้ไปสองต้นในกระถางอ่ะหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่เท้าลำไพหนึ่งต้นที่หนึ่งเท้าลำไพหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่มีสองต้นคู่เช่นกันนะต้นนี้นะนี่เลยสองต้นคู่ฟอร์มกอในกระถางครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองเท้าลำไพครับผมเท้าลำไพและทองหล่อครับพี่เปิดใบใหม่มาโคตรหล่อครับพี่นี่เลยไม้หน้าสวยแต่ชื่อหล่อน้องชื่อว่าทองหล่อสองร้อยครับพี่สวยๆใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยพุ่งทะยานขึ้นมาแล้วยังกลางไม่กลางสุดแล้วแหละแต่ยังพุ่งไม่สุดเนาะไข่นิดนึงอ่าสองร้อยทองหล่อครับพี่หน้าสวยแต่ชื่อหล่อเอ๊ะยังไงยังไงครับพี่อ่ะและต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ดครับพี่แต่เป็นเมืองเกาะเกร็ด แผงด่างม่วงนี่เลยครับพี่ด่างม่วงที่ใจฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งเมืองเกาะเกร็ดแผงม่วงนะพี่สามร้อยห้าสิบจากสวยๆฟอร์ม ห้าจุดห้า เช่นกันครับผมยกให้ดูตะแคงเยียงข้างครับพี่สามห้าหน้าสวยๆครับพี่นี่เลยสามร้อยห้าสิบเมืองเกาะเกร็ด แผง ด่างม่วงจ้านี่เลยผมชอบใบนี้จัดครับพี่ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งเนาะแล้วก็มีหลวงตาเมืองไซส์เอาไปเลี้ยงต่อครับพี่กำลังน่ารักตามะตามุแห่ตามุตามิครับพี่นี่เลยด่างแจมโบ๊ะมากฮาร์ปครึ่งหลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ด่างว้าวออกมาเลยหลวงตาเมืองร้อยเดียวครับผมร้อยเดียวแล้วก็มี อ่าเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงอีกหนึ่งต้นนะพี่เนาะอ่ะนี่ต้นที่สองครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงสามร้อยห้าสิบครับพี่ต้นที่สองหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ไซส์ฟอร์มนี้ นี่เลยฟูฟูล้นล้น ห้าจุดห้า สามห้าเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงต้นที่สองจ้ะต้นที่สองและสีธรรมราชน้องใบกลมครับพี่นี่เลยแดงปัดใบกลมบล็อก สามร้อยห้าสิบครับพี่สีธรรมราชนี่เลยไม้กลมป้ายแดงครับพี่สีธรรมราชสามร้อยห้าสิบแดงสวยสุดจัดครับพี่เป็นไม้ที่ใบดกมากผมบอกเลยไม้ที่แบบว่า ใบล่างยังไม่ทิ้งเลยครับพี่ไม้แบบว่าทรงใบแข็งแรงเนาะเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบสำหรับสีธรรมราชอ่ะและต้นนี้ทองสยามขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งครับพี่เจออีกหนึ่งต้นงามๆครับผมทอง สยามครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะนี่เลยทองสยามหน้าสวยหน้าเหลืองทองสวยสุดแจ่มฟอร์มใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ร้อยห้าสิบ ครับพี่ทองสยามและหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวใน จักรวาลครับผมสองร้อยห้าสิบ ห้าจุดห้า ล้นครับพี่สามารถเอาไปลงกระถางแปดได้แล้วนะสำหรับฟอร์มไซส์นี้ครับพี่หน้าแดงฉ่ำมากหนึ่งเดียวในจักรวาลสองร้อยห้าสิบจ้าอ่ามาใช้ขึ้นไปแล้วราศีมั่งละกันครับพี่ไม้ ด่างตับราศีตัวนี้ราศีสิงห์ครับพี่ราศีสิงห์ใหญ่ๆเบลเลอร์เบลเลอร์เอาไปหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยตัวนี้น้องขอร้อยเดียวพอราศีสิงห์ครับพี่ไม่ว่าใครจะเกิดราศีไหนก็เลี้ยงได้นะพี่ไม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 ่จำเป็นต้องเกิดแต่เกิดราศีสิงห์นะถึงจะเลี้ยงได้นะพี่ราศีไหนก็เลี้ยงได้อ่าร้อยเดียว ราศีสิงห์จ้ะและตัวนี้ดาราดาราครับผม ดารานภรสแฮดารานพรัตน์ครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวเลยนี่เลยป้ายแจ่มๆครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยเช่นกันจ้าหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลยดารานพรัตน์หน้าสวยๆร้อยเดียวครับผมแล้วก็อ่ามีหนึ่งต้นละกันดาราครับพี่หน้าสวยหนึ่งร้อยต้นที่สองดาราดาราหน้าสวยหนึ่งร้อยต้นที่สองครับผมต้นที่สองเนาะนี่เลยดารานพรัตน์ครับพี่ร้อยเดียวต้นที่สองส่วนซันเซ็ตแบ่งต้นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ให้เลยอ่ะต้นนี้แล้วละกันครับพี่ใหญ่มากซันเซ็ตกายมองไม่เห็นกระถางแล้วพี่สองร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี่เลยด้านข้างครับพี่ใบดกๆหน้าสวยฉ่ำซันเซ็ตสกายสองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเนาะนี่เลยหน้าสวยแจ่มว้าวต้นที่หนึ่งก่อนและซันเซ็ตสกายสวยๆไซส์ใหญ่เช่นกันครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยจ้ะพุ่งพุ่งล้น ห้าจุดห้า เช่นกัน Sunset Sky ครับผมนี่หน้าส้มเหลืองทองสวยแจ่ม ว้าวว้าวและต้นนี้ จันเจ้าครับพี่จันเจ้านี่เลยไม้เหลืองครับพี่ไม้เหลืองตัดเขียวนะพี่กลุ่มตระกูลไม้เหลืองสวยๆชื่อว่า จันเจ้าต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบครับพี่ไม้เหลืองสวยรูปงามนามเพาะนามว่าจันเจ้าครับพี่จันเจ้านี่หลอดไม้มาแล้วสวยๆครับพี่นี่เลยเหลืองส่ำเลยแล้วก็สกาเลตครับพี่ ไม้แดงที่จริงใจครับพี่ เนื้ออ่าชายชนว่าแดงแล้วอันนี้แดงกว่าชายชนนะพี่แดงกว่าชายชนนะเป็นไม้ใหม่สกาเลตครับพี่ห้าร้อยบาทใหญ่ล้นมองไม่เห็นกระถางครับพี่เอาไปยกลงกระถางเป็ดได้แล้วนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตไม้มีหัวไซส์แม่พันธุ์แล้วจะสกาเลตครับพี่แดงจริงๆใบใหม่ล่าสุดนี่เลยจ้ะครับพี่ แดงกว่าชายชนรับประกัน confirm confirm ครับพี่อ่ะด้านนี้ด้านนี้รัตนถิน แดงๆครับพี่แดงๆรัตนสินโอ้โหใบใหม่เกินใบใหม่ครับพี่นี่เลยอ่ะเดี๋ยวฟอร์มเต็มก่อนละกันเนาะหนึ่งร้อยครับผมรัตนสินครับพี่เดี๋ยวให้ดูใบใหม่หลอดใหม่นี่เลยครับพี่เป็นไง แดงแป๊ดเลยอ่ะรัตนสินครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวสวยส่ำๆครับพี่รัตนสินร้อยเดียวจ้า และด้านนี้นางรากสดนางรากสดอ่ะหน้าเขียว ตัดแดงอันนี้เป็นฟอร์มคู่ครับพี่มีสองต้นแพ็คคู่ในกระถางครับพี่นางรากสดหน้าเขียวตัดแดงแบบนี้แบบนี้ครับพี่นางรากสดจะมีสองหน้านะพี่มันจะเป็นหน้าแดงตัดแดงเนาะอันนี้ของผมเป็นหน้าเขียว ตัดแดงครับพี่แจ่มแน่นอนหนึ่งร้อยจะพี่สองต้นในกระถาง นางรากสดครับพี่นางรากสดแล้วก็ต้นนี้เจ้าชายรัติการครับพี่นี่เลยกระดูกดำมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวเขาจะมีกัดแดงในตอนโตนะสำหรับไม้ต้นนี้ครับพี่เขียวกระดูกดำแล้วก็จะมีกัดแดงมาในตอนโตชื่อว่าเจ้าชายรัติการครับพี่ต้นนี้ขอสองร้อยสวยๆเลยครับผมนี่เลยจ้ะกระดูกดำเข้มปัดมาแล้วครับพี่หลอดใหม่อ่าเดี๋ยวเขาจะกัดเป็นแดงในตอนโตเจ้าชายรัติการสองร้อยสวยๆเลยครับผม เจ้าใดเล่าจะสวยเท่าเจ้าจันเพนครับพี่นะแทมอาต้นนี้ครับผมเจ้าจันเพนครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวหน้า ด่างเหลืองส้มทองเหลืองส้มทองครับพี่เจ้าจันเพนสามร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆเลยจ้าต้นนี้สวยสุดสามอ่ะสามร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่เจ้าจันเพนครับพี่เหลืองทองอารามแท้แรตำลึงหันแนวต้นที่หนึ่งและต้นนี้เจ้าจันเพนครับพี่สามร้อยห้าสิบต้นที่สองครับผมต้นที่สองนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ส้มเหลืองทองของแท้ของแท้แทบจะฮับครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวสามร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่เจ้าจันเพนครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองส้มทองนะพี่ที่จริงใจไม้ทำยากครับพี่จะทำแบบสวยๆหน้าแจ่มแบบนี้นะมาแต่ละต้นนะส่วนมากจะมาแบบ ไม่ด่างก็คือด่างขอบใบจี้เดียวสำหรับเจ้าจันเพนเนาะอันนี้คือแจ่มแล้วแจ่มแล้วอ่ะต้นนี้ หน้าแดงๆเหนือดวงครับพี่นี่เลยแดงสวยฉ่ำสองร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่เหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงนี่เลยไม้สวยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอไอแฮมไอแฮมอ่ะสองร้อยต้นที่สองเหนือดวงครับพี่เหนือดวงสองร้อยต้นที่สองจากต้นที่สองเนาะนี่เลย แดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดและลูกไม้ใบกลมด่างขาวอมชมพูครับพี่นี่เลยใบกลมๆตอนโตใบใหญ่มากครับพี่ถามว่าใบใหญ่แค่ไหนตอนโตพี่เอาสองมือแบแล้วก็เอาประกบต่อกันครับพี่นี่เลยใบใหญ่เบ้อเร่อแบบนั้นเลยเวลาโตเต็มฟอร์มเนาะลูกไม้ กลมนี่เลยด่างขาวอมชมพูหลอดใหม่มาแล้วครับพี่สามร้อยต้นนี้ของสามร้อยสวยๆครับพี่นี่เลยเป็นลูกไม้ของนางสวนนะจ๊ะอ่าต้นนี้นะมีเนาะนี่เลยปล่อยไปที่จำนวนน้อยมากครับพี่ออกจากสวนไปสามร้อยลูกไม้กลมชมพูใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์ในตอนโตและต้นนี้ทศกัณฐ์ครับพี่นี่เลย นี่เลยทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่นี่เลยยักษ์สวยต้นนี้ทศกัณฐ์หน้าทองหน้าสวย rare item แจ่มว้าวนี่เลยอีกหนึ่งต้นที่ทำยากจัดกว่าจะได้ทำแจ่มๆเนี่ยพี่เพราะถ้าพี่เห็นก็คือผมนานมากนะกว่าจะมาปล่อยแต่ละทีสำหรับ ทศกัณฐ์หน้าทองเพราะส่วนมากคือคว่ำทิ้งหมดครับพี่ไม่ด่าง ไม่ด่างอันนี้คือคัดให้แจ่มวาวแล้วสี่ร้อยครับพี่ สวยๆนี่เลยของดีมีน้อยและตอนนี้ผมมีขึ้นให้แค่ต้นเดียวทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่สี่ร้อยนี่เลยถ้าไม่ได้ต้นนี้ผมบอกเลยพลาดเพราะไม่รู้จะมีมาแบ่งให้ตอนไหนนะพี่นะสำหรับทศกัณฐ์หน้าทองปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่นี่เลยใบลูกตาลตอนตาลหน้าแดง original ดั้งเดิมแต่คือลอนตาล สวยๆครับผมห้าร้อยสุดฉ่ำปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าดั้งเดิมหน้าด่างแดงเข้ม original ครับพี่ลอนตาลสวยๆจ้ะอ่ะหลอดใหม่อ๋อใบนี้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 ครับพี่นี่เลยปีศาจแดงลูกตาลนะปีศาจแดงลูกตาลครับพี่ห้าร้อยสวยๆจ้าแล้วก็ด้านนี้คุณพระคุณพระครับพี่หน้า นี่เลยด่างเหลืองมีแดงกัดมาด้วยพี่มีด่างแดงตัดมาด้วยนะสวยๆนะคุณพระห้าร้อยครับพี่นี่เลยสวยๆต้นที่หนึ่งครับพี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดด่างด้วยคุณพระเดี๋ยวผมออกแดดนี่สีจะประมาณนี้นะพี่นะนี่สดจริงสวยจังครับพี่ห้าร้อยต้นที่หนึ่งคุณพระคุณพระและต้นนี้ คุณพระครับพี่นะ สวยสู้กันได้ไหมนี่ห้าร้อยต้นที่สองครับพี่ออกแดดนี่คือสว่างขึ้นกล้องมากครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองแดงครับพี่นะหน้าเหลืองแดงคุณพระห้าร้อยต้นที่สองต้นที่สองครับพี่นี่เลย สวยขยี้ไตแน่นอนหนึ่งหรือสองครับพี่อ่ะเลือกกันเอาเด้อเทียบกันเอาเด้อเอาต้นไหนครับพี่เนาะแล้วก็มีอ่าต้นนี้ครับพี่ สวยๆขออนุญาต แบ่งในคลิปนี้เลยพี่ยังไม่เคยขึ้นแน่นอนสำหรับต้นนี้คือนพเก้าผ่าแผงใบกลมครับพี่อ่าถ้าใครน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเลยพี่ว่านพเก้าคือไม้ใบยาวเนาะแต่อันนี้คือผ่าแผงครับพี่ใบกลมและคือด่างสวยจัดนี่เลยครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดครับพี่ขออนุญาตแบ่งเลยกันพี่นพเก้าใบกลม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ห้าร้อยห้าสิบสวยๆเพิ่งจะแบ่งครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ไม่มีสำรองครับพี่ไม่มีสำรองเพิ่งกำลังได้หนึ่งต้นครับพี่นพเก้าผ่าแผงใบกลมใบกลมอ่าห้าร้อยห้าสิบสวยสุดจัดเลยครับพี่จัดไปอ่ะต้นนี้และก็มี เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์นี่เลยหน้าแผงนะพี่ไม้ใบกลมเช่นกันไม้ที่ตอนนี้เป็นกระแสออกเขาหาเอานอกกันแต่มันไม้มันไม่มีจำนวนนะพี่หาเอานอกมีทักมาหาผมเหมือนกันแต่มันไม่มีจำนวนอะเออสำหรับเพชรบูรณ์นะพี่หน้าแผงนั้นนี่เลยใบกลมๆด่างขาวอมชมพูเม็ดแดงครับพี่ต้นนี้เขาจะแบ่ง ห้าร้อยเช่นกันนะพี่อ่ะเพชรบูรณ์แผงใบกลมห้าร้อยบาทสวยๆสายใบกลมครับพี่ตอนนี้น้องเนื้อหอมจัดจะโกอินเตอร์แต่ไม่มีจำนวนจ้าสวยๆเลยเพชรบูรณ์ครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหน้าสวยจังเลยครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าอะไรต้นนี้ชื่อว่าสามมุกครับพี่สามมุกโอ้โหหน้าสวยจังวะพื้นเขียวด่างชมพูครับพี่ตัดเม็ดแดงครับพี่สามมุกใบเบลเลอร์เลยผมเอาสี่นิ้วทาบไปดูครับพี่นี่เลยใบใหญ่มากใบใหญ่มากตอนนี้แล้วฟอร์มสวยด้วยนี่ใบใหม่กลางมาแล้วครึ่งหนึ่งครับพี่สามมุกสามมุกสวยๆครับพี่สามร้อยจ้ะงามงามงามต้นนี้ใบแบบทรงแบบใบอ้วนกลมแล้วพี่เนาะทรงแบบใบอ้วนอ้วนสมบูรณ์มากสามมุกครับพี่สามร้อยสวยๆหน้าแจ่มว้าวและต้นนี้ เจ้าชายครับพี่นี่เลยไม้ใหม่ชื่อว่าเจ้าชายกบครับพี่เป็นไม้เขียวกัดแดงครับพี่นี่นี่เลยเขียวกัดแดงเขียวตัดแดงสวยๆเจ้าชายกบสองร้อยครับผมสองร้อยงามงามครับพี่ไม้ใหม่เจ้าชายกบนะครับผมสองร้อยและทศกัณฐ์นี่เลยครับพี่ทศกัณฐ์โรงสวนครับพี่ด่างเหลืองๆแจ่มๆมาแล้วแบบนี้เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดสีมาในตอนโตครับพี่ทศกัณฐ์ลงสวนสองร้อยครับพี่ด่างสวยๆแจ่มๆต้นนี้จัดไปจัดไปครับพี่ทศกัณฐ์โรงสวนนะพี่ด่างแจ่มโบ๊ะมากอ่ะและต้นนี้ชมพูตัดเขียวครับพี่ต้นนี้ชื่อว่า สิบหมื่นครับพี่สิบหมื่นสิบหมื่นนี่เลยไม้ชมพูตัดเขียวหวานๆครับพี่นี่เลยเจอว่าแดดออกแดดออกแม่สะท้อนใบมันมันเงาเริ่มวาบเลยสองร้อยครับพี่ต้นที่หนึ่งสิบหมื่นสวยๆครับพี่สิบหมื่นเท่าไหร่นะสิบหมื่นก็เท่ากับหนึ่งแสนเนาะ <laughs> สิบหมื่นก็เท่ากับหนึ่งแสนอ่ะตอนนี้ไม้ชื่อว่าสิบหมื่นครับพี่สองร้อยต้นที่หนึ่งสวยๆอ่ะสิบหมื่นครับพี่ต้นที่สองเขียวตัดชมพูที่จริงใจครับพี่นี่เลยถ้าเลือกยากจัดไปครับพี่แพ็คคู่สองต้นได้ฮันเนี่ย สิบหมื่นสองร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสวยๆสวยๆเลยครับผมจัดไปจ้ะ อ่ะสนใจต้นไหนครับพี่คลิปนี้ประมาณนี้นะกิ้งกังกังกิ้งนึกถึงบอลที่สวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนครับพี่ตัวอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อน้องก้อยเรารับสายอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ